ไหนก็แต่ ขณะนี้เราเป็นป่าไม้นะครับเสรักรุ่นที่สอง มีพี่กับน้อง นะแล้วก็มีครูนะครับ
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงตัวภาพของเธอ
อ่าครูเต้นด้วยครูอ่ะ
มองที่ไรแค่ดูตัวสบายใจสุขหรือใจนะ ทำคนใดไม่รู้นะที่น่ารักใจ
ครูเต้นด้วยครูครูเต้นด้วย
โอ้โหเจอข้าก็เร็ว ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยยิ้ม
เออลูกน้องนะก็จะได้คึกคักขณะนี้นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันครูต้องเป็นผู้นำที่ดีดังนั้นนะครับต้องทำให้เขาเห็นนะครับครูรับทราบ ครูครู เองมา ไปเดี๋ยวนะ ครับต่อครับ ดู ดูทำโทษให้กระดาษเลย อ่ามามา มามาใครที่ถือหมวกเอาหมวกมาด้วยเดินมาด้วยเอาหมวกมาเก็บครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นั่งไปครับ ว่าไง พวก ไม่ทันเพื่อน เออ เพื่อนไม่ได้ยัดแม่งอีก ใช่เปล่า
ที่ที่อยู่โดนก็มีแต่พวกแกล้งทั้งนั้นแหละครับ
ไหนอ่ะ
ที่ยืนอยู่มีแต่แกล้งทั้งนั้นแหละครับ
ไอ้นั่นซื่อสัตย์ครับยอมรับโดยปริยาย เป็นคนดี ผิดก็คือรับผิด เออแต่นี่ยังไม่ยอมรับผิดนะเนี่ย ยังจะตะแบงเนี่ยเนี่ย ที่ทำเนี่ยผมเต้นไปเนี่ยผมดูแต่ยิ่งไอ้นี่ยิ่งแล้วเลยเนี่ยพยายาม กักไว้กักไว้เอาไปกระจกยัดให้เพื่อน ไอ้นี่โง่ แล้วใครผิดล่ะไอ้นี่ผิดออกมา นู่นผู้ซื่อสัตย์ อาที่เหลือจับคู่กันหันหน้าไปหากัน หันหน้าไปกลุ่มโน้น จับคู่กันครับเสร็จแล้ว ยังยังจับคู่ใครไม่มีคู่หาคู่เลย เออ เอาเสร็จแล้วอาจารย์โอนก็จับคู่เหมือนกัน เอาเสร็จแล้วลุกขึ้นยืน ยืนยืนยืนใครไม่มีคู่มีคู่ ผิดไหม อ้าวตอบดิตอบผิดไหม อ่า ข้อที่หนึ่ง เออเอาใหม่ข้อที่หนึ่ง เอา นะยกมือแล้วขอโทษเพื่อนนะต่างคนต่างยกมือขอโทษครับ อ้าวอะไรจะโคตรซื่อสัตย์เลยยกมือ ยก